หน้าบ้าน คนเห็นเขาก็หัวเราะนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมหมาบ้านนี้ใส่เสื้อนะ เพราะหมาที่นี่เขาไม่มีใครใส่เสื้อ ย่อมามามิ มัดนะ เพราะว่ามัน คอมันยาวแล้ว ยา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  โจรห้าร้อย มาตอนดึกๆ อืม เออ เอามาคืนเลย รักกันลูกรักกัน รักกันลูกไม่ขโมยไม่ขโมยหรอก ทำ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 มีแมวตัวหนึ่งกำลัง นั่งอยู่ ตรง หน้าต่างอย่างน่าสงสาร นี่ไงคะมาค่ะลูก นี่ ทำบันไดให้ลีโอนะคะ ไม่รู้จะปีนได้หรือเปล่าเนาะเพราะลีโอเป็นแมวที่ ขึ้นบันไดไม่เป็นค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ตรงเนี้ยข้างล่างนะคะ โคล่าเขาชอบมา ข่วนเนาะจนเป็นรอยเราก็เลยเอา นะคะ ไม้ไผ่มาทำอย่างนี้ หวังว่านางจะไม่แบบ <laughs> มาก่อกวนนะคะ บริเวณนี้แต่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปเนาะ ลีโอเป็นไงคะลูก ทางนี้หันนี่หน่อย เยอะ เมื่อกี้กลัวโคล่าเหรอลูกฮะไปแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้ว หนาวไหมโคล่าคะลูกหนาวไหม ปิดประตูก่อน ยอ ใครอะ ลักกี้ยังกลัวหนูอยู่เลยลูกฮะ มานะคะสวัสดีค่ะทุกคนพบกับพวกเราอีกแล้วค่ะบ้านชนบทในเซอร์เบียนะคะ โคลา sit sit Platz อ่าวันนี้นะคะไม่ได้มีกิจกรรมอะไรนะคะทุกคนเพราะว่ามันเริ่มจะไม่ค่อยมีงานแล้วค่ะต่อไปพวกเราก็จะเป็นคนตกงานแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวอุ้มจะพานะคะพี่ๆมาดูแค่บริเวณรอบบ้านเนาะเพราะว่ามีพี่บางคนบอกว่าเอออยากบ้านเสร็จแล้วนะใกล้จะเสร็จแล้วขอดูแบบบริเวณรอบบ้านหน่อยนะคือ อุ้มอยากให้ดูข้างในนะทุกคนแต่ข้างในมันยังไม่ไม่เรียบร้อยเต็มที่เดี๋ยวเอาไว้ให้บ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะเข้าที่เข้าทางแล้วเดี๋ยวอุ้มจะ เดี๋ยวอุ้มจะเปิดบ้านนะคะให้ดูทีละห้องเลยแล้วกันเนาะแต่นะคะมีพี่ๆบางคนก็บอกมาเหมือนกันว่าเฮ้ยมัน ไม่สมควรนะมันอันตรายค่ะเขาก็เป็นห่วงเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวอุ้มมาลองคิดดูอีกทีว่าส่วนไหนที่เราจะ สามารถเปิดให้พี่ๆได้รับชมได้นะคะแล้วส่วนไหนที่แบบว่าเออไม่สมควรเปิดเผยเนาะอันนี้ก็อย่าว่ากันนะคะทุกคนก็รอกันดูนะคะตอนต่อไปแล้วกันนะคะตะกี้นะอุ้มทำบันไดไม่ใช่ตะกี้สิเมื่อกี้ที่พี่ๆเห็นนะบันไดแมวของลีโอนะคะคือลีโอเป็นแมวที่ไม่สามารถ กระโดดขึ้นหน้าต่างแล้วก็เข้าบ้านได้นะเขาจะต้องแบบมีการแบบ ไต่ค่ะทุกคนแล้วเขาก็เอามือของเขาเนี่ยนะ มาแปะตรงฝาผนังตรงนี้มันก็จะเป็นรอยค่ะทุกคนทั้งโคล่าทั้งลีโอตอนนี้สภาพหน้าบ้านนี่คือเละตุ้มเปะมากเลยนะ อ่าเดี๋ยวกิจกรรมวันนี้จะมีอะไรนะคะเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนไปดูกันเลยค่ะ นี่ไปลุกไปใส่เสื้อก่อนเนาะเนาะเดี๋ยวมามาไปซื้อเสื้อให้เนาะเดี๋ยวค่อยมีโอกาสไปในเมืองเดี๋ยวค่อยไปซื้อเสื้อให้โคล่าค่ะ มันก็ สามสี่องศานี่สำหรับน้องหมาเมืองหนาวน่ะเขาไม่หนาวนะคะอันนี้คืออุ้มก็ถามเพื่อนบ้านนะคะเขาก็บอกว่ามันไม่หนาวนะถ้าเกิดแบบติดลบสิบลบยี่สิบอะไรเงี้ยถึงจะแบบเออเอาหมาเข้าบ้านหรือแบบแบบขังหมาไว้นะคะตรงที่อุ่นๆเนาะแต่แต่ปกติแล้วคือหมาที่นี่ อากาศเย็นประมาณนี้ค่ะลบสี่ลบห้าอะไรเงี้ยมันก็จะวิ่งเนี่ยค่ะอยู่แถวๆรอบบ้านนี่แหละค่ะเราก็ตอนแรกก็เป็นห่วงเนาะพี่ๆก็บอกมาเหมือนกันว่าเออเป็นห่วงน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนมาค่ะเดี๋ยวไปใส่เสื้อให้นะเสื้อตัวนี้ก็เป็นเสื้อตัวที่สองแล้วอีกตัวหนึ่งไม่รู้ไปถอดไว้ไหนเดี๋ยวต้องไปตามล่าหาอีกสงสัยเปียกเปียกหมดแล้วก็เลยต้องหาตัวใหม่มาให้นะคะของยานอชนะ เสื้อตัวไหนที่แบบว่ามีรูรูหน่อยนะที่แบบยานอส ปกติจะใส่นอนนะคะ อุ้มบอกว่าเอาไปใส่ให้หมาแล้วนะนางก็บอกเออจะเอาไป ใส่ทำอะไรก็ไปทำไป แล้วก็มีนะคะ ใส่ แล้ว <laughs> โคล่าวิ่งไปหน้าบ้านนะคะ ตรงตรงเนี้ยตรงหน้าสวนหน้าบ้าน คนเห็นเขาก็หัวเราะนะคะ ว่าเอ๊ะไม่หมาบ้านนี้ใส่เสื้อนะ เพราะหมาที่นี่เขาไม่มีใครใส่เสื้อ ย่อมามามีใส่เสื้อให้หนูมา ไหนเสื้อสีฟ้าตัวนั้นนะหายไปไหนหรอกฮะ ฮะ เอาไปถอดทิ้งไว้บ้านผู้บ่าวที่ไหนล่ะคะลูกฮะ เอาค่ะใส่เสื้อก่อนไหน เดี๋ยวพาไปเดินเดี๋ยวพาไปเดิน นี่ วันนี้ใส่สีดำไปก่อนนะคะ เมื่อวานใส่สีฟ้าไปแล้ว อืม เฮ้ยนกกระไดอ่ะอยู่นิ่งๆก็ไม่ได้เป็นอีกหมาตัวนี้อ่ะ อ่ะลุกค่ะลุกลุก stand up ลุกอ้าวโอ้ยหนักมากยี่สิบกิโลได้มั้งเนี่ย ย่าคอล่าได้เสื้อตัวใหม่ ต้องมัดนะเพราะว่ามัน คอมันยาวแล้ว นี่ นี่ค่ะ มานี่ค่ะลูกมาเนี่ยนี่ก่อนมานี่ก่อน ไม่แน่นนะคะไม่แน่นเออได้แล้วเราเดี๋ยวมัดตรงตูดตรงนี้ มัดตรงตูด มัดตรงตูดมาเดี๋ยวมามีให้แล้วคลีก่อนต้องหลอกล่อ เน่ ต้องหลอกล่อนะเราอะ หมาตัวนี้ต้องหลอกล่อประจำ ใส่ไปก่อนนะเดี๋ยวไปซื้อเสื้อตัวใหม่ให้ อันนี้ก็ตูดนี่ก็ต้องมัดนะเพราะว่าพอเดินไปเขาจะเหยียบ นี่ อะไรนี่อะไร ฮะ นี่ใส่เสื้อได้แล้วค่ะ หมาใส่เสื้อแล้วนะตัวนี้ก็ไม่แน่นหรอกมาได้แล้ว เสื้อตัวใหม่ค่ะทุกคนแน่ เป็นไงชอบไหมไปค่ะ บันไดแมวนะคะแต่ยานอสบอกว่ามันห่างไปนะอุ้มต้องหาอะไรมา ต้องไปหาไม้ไผ่มาตัดเพิ่มนะคะให้มันถี่กว่านี้อันนี้เพราะว่าอันนี้เกือบสองเนี่ยสองคืบเลยนะ แล้วลีโอเขาไม่ใช่แมวที่แบบว่าฉลาดขนาดนั้นนะทุกคน เนี่ยค่ะอ้าว นี่เห็นไหมคะมันสกปรกมากเลยนะคะฝีมือลูกๆของเรานะอืม ไม่ค่อยเดี๋ยว ไปหาเสื้อก่อนแล้ว เสื้อสีฟ้าไปถอดทิ้งไหนเนาะ เสื้อสีฟ้าของทิ้งไหนล่ะลูกฮะ อ่านี่หินที่เราจะเอามาปูเป็นทางเดินนะคะ อะไรคะ ไปค่ะ เนี่ยค่ะ มันเป็น โอ้ยนั่น มันเป็นแบบมือสองนะคะทุกคน เออ โคล่าอย่าปีนลูก เดี๋ยวมันตกแตก นะนะ นี่ นะคะ เป็นมือสองนะคะ ยานอชก็เลยแบบ เออ ลายมันสวยนะ แต่คือรุ่นเนี้ยใหม่เขาไม่ทำแล้วนะคะ ไม่มีแล้วเราก็เลย เออ เอารุ่นนี้แหละ มือสองก็ดีค่ะ ก็ไม่ใช่ทั้งประหยัดช่วยชาติด้วยนะ มันก็ถูกกว่าหลายตังค์นะคะ แล้วก็มันก็แบบ เอ่อ ของเก่าเอามา เอ่อ ใช้ใหม่เนาะ เป็นรีไซเคิลลิ่งไปค่ะ ไปดูการหลังบ้านมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ใช่นะ ตรงนี้ก็ใช่นะคะ จะเอามาปู แล้วก็อันนี้ก็ใช่ค่ะ จะเอามาปูตรงนี้อันนี้เป็นเสาหินนะคะ ยานนท์ก็ซื้อมาพร้อมกับบล็อกเก่าเมื่อกี้นะคะ ที่อุ้มให้ทุกคนเห็น อันนี้นะ อุ้มจะเอามาทำเป็นค้างผักนะคะทุกคน แต่อุ้มอยากได้เป็นปูนนะคะ ยานนท์ก็เลยไปหามาให้นะคะ อันนี้เขาขายอันละเก้ายูโรนะคะ หรืออันละประมาณสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยนิดๆนะคะทุกคนนะคะ อ่า เราซื้อมากี่อันเนี่ย ยานอชสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบหกอัน สวยไม่พอใจก็ต้องมานั่งแก้น้องๆก็กลัวหนูไหม <laughs> นี่ บ้านเราเป็นสวนสัตว์ขึ้นทุกวันแล้ว นี่ ดูเฉยๆลูกอย่าไปทำเขาไปไปไปโอ้ยหนอเวรกรรม
จ้าไอคะ
นี่ดา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมขับรถอยู่มาเอาของมาให้เพื่อน จ้า
โจรห้าร้อยมาตอนดึกๆ
จ้าจ้าค่ะค่ะค่ะแป๊บนึงค่ะค่ะอ่า
มีใครมาหรอก
เขาเขามาด้วย
บ้านนี้วุ่นวายแต่กับสัตว์ทั้งหลายค่ะ
Cola.
นั่น
Raus.
จะวิ่งไปหากระต่ายอีก ออกมานี่ปาปีจะไปชิงช่อง เอาโลล่าหายไปไหนลูก อ่ะลอล่าหายตามล่าหาลอล่าก่อน เรามีเพื่อนใหม่อีกแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้มีแต่สมาชิกใหม่เลยค่ะ ไม่เว้นอาทิตย์เลยนะคะ เอ้าลอล่าไปไหนลูกเนาะน่ะ
Kleine Katze. Hallo, kleine Katze.
วันนี้เออ
Ja.
วันนี้วันนี้เอาเอาเอาหาลูกหา
Ist ja klar, dass das nicht mehr rauskommt.
เอาหาเอาน่ะน่ะน่ะนั่น Guck, sie kommt zu dir.
Ist ja gut.
บอกว่าช่วยฉันหน่อยช่วยหน่อย
Kleine Katze, kleine Katze.
เฮ้ย อยู่ตรงนี้อ่ะ
Geh weg, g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 eh weg.
โอ้ ย เลียวมันหลบอยู่ตรงนี้เหรอคะลูกบ้านนี้มีแต่ปัญหา
Leo. Hola.
เฮ้ยนะคะอยู่ในมุมมืดใช่ไหมลูก
Kleine Katze.
สงครามระหว่างแมวกับ หมาแหละทุกคน
Pass auf, dass sie, dass sie mir nicht die... Äh, ah!
โคล่าโคล่าโคล่าลูกโคล่าใจเย็นๆลูกใจเย็นๆสงครามแมวกับหมานะคะ
Cola, ruhig.
น่า
Ja, alles gut.
โคล่า
Nicht so wild. Hm? Hast keine Angst vor mir, gell?
บ้านเรามีสมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะคะ น้องชื่อโลโลล่านะคะ แต่อุ้มกับยานอสนะคะ มาเปลี่ยนชื่อน้อง ตอนนี้น้องชื่อเป็นแมวลัคกี้นะคะ แมวโชคดีค่ะ เดี๋ยวที่มาที่ไปเป็นยังไงนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อุ้มจะมาเล่านะคะ มาอธิบาย <laughs> มาพูด มาคุยให้พี่ๆได้รับทราบกันนะคะ ว่าน้องมีที่มาที่ไปยังไงทำไมเราถึง
Ja,
อุปการะ เลี้ยงดูน้อง
aber kleine, kleine Katze ist auch lieb.
แมวนะคะทั้งๆที่เราไม่ได้มี plan จะรับเลี้ยงอุปการะน้องแมวนะคะ
Kommt auch zu uns.
ในตอนนี้แต่ อย่างใดค่ะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา
Muss auch kleine Katze auch.
ก็เป็นเพื่อนกันนะลูก
เจอกันค่ะสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
Also die, die, die Cast.
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 널 봐.